สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้นะครับนำคลิปภาพที่ถ่ายเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายที่พื้นที่ของสวนป่าทองผาภูมินะครับ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับบริเวณแปลงปลูกสร้างสวนป่านะครับ ติดกับพุปูราชินีนะครับ เวลาที่ถ่ายก็ประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ เป็นภาพโขลงช้างสีดอสองตัวนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ที่ถูกจัดว่าอยู่ในชุดช้างใหญ่นะครับ เป็นเจ้าหูรูกับเจ้าด่างครับ ตัวขวามือนะครับ ขวามือท่านผู้ชมนะครับ ตัวเตี้ยๆล่ำๆนี่ครับ คือเจ้าหูรูนะครับ ฝั่งขวามือนี่ครับ ส่วนตัวซ้ายมือตัวใหญ่สูงๆนั่นก็เป็นเจ้าด่างนะครับ เป็นภาพอิริยาบถนะครับ การทักทายนะครับของเจ้าหูรูนะครับ ที่เดินออกมาทีหลังแล้วก็เข้ามาหาเจ้าด่างนะครับ โดยการใช้งวงแตะนะครับ เป็นการแสดงความยินดีเหมือนกับทักทายครับ เพราะว่าเจ้าด่างถือว่าเป็นช้างรุ่นพี่หรือว่าอาวุโสกว่านะครับ ที่มีความใหญ่มีอายุมากกว่านะครับ อาจแสดงความเคารพนะครับ แล้วก็ความรักความคิดถึงนะครับ ก็เป็นภาพความสวยงามนะครับ ความน่ารักของเจ้าหูรูนะครับ ในบทบาทหนึ่งนะครับ อีกที่เราไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะถ้าอยู่กับช้างเด็กๆนี่ก็จะทำตัวเป็นจอมโหดหน่อยนะครับ ชอบดันบ้างชอบไล่ช้างเด็กบ้างครับ ฝึกนะครับ ฝึกให้เป็นช้างที่มีความดุดันนะครับ ก็ถือว่าเป็นครูฝึกตัวหนึ่งนะครับ แต่พอมาอยู่กับเจ้าด่างนี่ก็แสดงความนอบน้อมถ่อมตนนะครับ ก็เป็นการพักผ่อนนะครับ ออกมาจากที่พักที่ผู้ปูราชินีแล้วก็ออกมาหากินนะครับ เป็นหญ้านะครับ หญ้าที่กินนี่ก็เป็นหญ้าคานะครับ นี่ครับกำลังแตกระบาดใหม่เลยครับ เพราะว่าได้ความชุ่มชื้นจากฝนนะครับ ที่ตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเมษายนนะครับ จนถึงพฤษภาคมนี้ก็ตกเกือบทุกอาทิตย์ครับ ดูเยอะมากครับหญ้าคาแล้วก็มีพวกหญ้าพงนะครับ แล้วก็ใบไผ่นะครับ แล้วก็หญ้าชนิดอื่นอีกเถาวัลย์ด้วยครับ เยอะแยะมากมายครับ ก็กินไม่มีหมดนะครับ มีแต่จะเพิ่มพูนไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าช้างกินไปเรื่อยก็มีการแตกขึ้นมาเรื่อยนะครับ ก็ดูชัดเจนครับตัวนี้ครับ ด้านหลังหันทางก้นให้นี่ก็เป็นเจ้าหูรูครับ ดูสังเกตโคนหางครับนี่ครับ ที่ว่าหางเป็นปล้องๆเป็นจุด อ่า เป็นรอยเป็นข้อๆนะครับ ไม่เหมือนตัวอื่นครับ ตัวอื่นก็จะเป็นหางตรงลงมาเลย จะไม่มีข้อตรงนี้นะครับ ก็สังเกตง่ายครับ เจ้าหูรูตรงที่หางนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็สังเกตที่หางครับ แล้วก็หูฝั่งขวามือนี่ครับ ก็จะมีรูทะลุหนึ่งรูนะครับ ก็ตัวเล็กกว่าเจ้าด่างชัดเจนครับ เจ้าด่างอยู่ด้านบนนี้ก็สูงกว่าใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ ถ้าอยู่ข้างๆกันอาจจะมองผิวเผินอาจจะตัวสูสีกันครับ แต่ว่าถ้าเจอเจอเทียบกันหรือเข้าไปใกล้กันนี่เจ้าด่างใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ นี่ครับก็แสดงความรักนะครับ ความรักความคิดถึงกันครับ เพิ่งจะเจอกับเจ้าด่าง อาจจะเพิ่งเจอวันแรกนะครับที่เดินทางมาโขลงนะครับ ก็นำมาฝากครับความสวยงามของเจ้าหูรูครับ